สวัสดีครับชาวลัคนาราศีกรกฎนะครับโชคลาภครับวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณทุกท่านครับที่ช่วยกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ติดตามนะครับอย่าลืมใส่กระดิ่งให้ด้วยจะเป็นพระคุณอย่างสูงนะครับ แล้วก็ท่านที่เป็นเจ้าของกิจการผลิตสินค้าหรืออะไรก็ตามนะครับพื้นที่โฆษณานะครับแบ่งปันให้ท่านนะตอนนี้ก็เริ่มติดต่อเข้ามาแล้วนะครับก็ยังติดต่อได้อยู่นะครับ ศูนย์ หก สาม สอง สี่ หนึ่ง ห้า หก เก้า สาม ครับผม อ่ะ ลัคนาราศีกรกฎ โอ้โหดาวเรียงตัวสวยครับ เจ็ดราศีเรียงกันรวมลัคนาด้วยเขาเรียกว่าลัคนานำพลนะอย่างนี้ สวยงามนะครับถือว่าค่อนข้างโอเคเลย วันพฤหัสที่สิบหกมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ วันพฤหัสบริวารอายุเดชสีดาวอาทิตย์เป็นสีดาวอาทิตย์เป็นราชาโชคนะครับถึงจะอยู่เรือนวินาศก็จริงนะแต่ ดาวอาทิตย์เนี่ยส่งกำลังไปถึงเรือนลาภะก็คือที่ ราศีพฤษภ ส่งกำลังไปถึงภพกัมมะนะที่ราศีเมษนะครับ คืออาทิตย์พุธศุกร์เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นดาวที่ เรียงติดกัน นะครับเรียงติดกันแล้วเขาเรียงติดกันแบบสามราศีแบบนี้นะครับเรียง ระยะได้ถูกต้องตามหลักระบบสุริยะจักรวาล นะครับอาทิตย์นะแล้วก็มาเป็นดาวพุธแล้วก็มาเป็นดาวศุกร์แล้วก็มายังโลกมนุษย์นั่นเองนะครับฉะนั้นเนี่ย กำลังเนี่ยเขาจะส่งถึงกันฉะนั้นอาทิตย์ไปตกวินาศวินาศลาภะเป็นไงนะลาภะไปกัมมะนะครับถือว่าสวยงามนะครับก็เป็นตำแหน่งที่ดีนะอ่ะศุกร์เข้าเรือนอังคารอังคารก็เข้าเรือนพฤหัสพฤหัสเป็นเกษตรจบนะ สวยนะอาทิตย์พุธศุกร์ครับชุดแรกนะครับอาทิตย์เด่นถามว่าดาวใดเด่นสุดก็ดาวอาทิตย์ แล้วก็ดาวอาทิตย์เขาย้ายวันที่สิบห้ามิถุนาก่อนวันที่สิบหก เขาย้ายเข้าเรือนวินาศก็จริงแต่เขากินตำแหน่งลาภะมาตั้งนานนะครับ สิบหกเนี่ยเขาเรียกว่ายังมีอาการอยู่ยังติดปลายนวมนะนั้นแล้วเขาเข้าเรือนพุธไง พุธไปอยู่ลาภะใช่ไหมวินาศลาภะแปลว่าโชคลาภก็มาแบบคาดไม่ถึง และดาวอาทิตย์ก็เป็นดาวการเงินของท่านซะด้วย นะครับอันเนี้ยหนึ่งดีในเรื่องของการลงทุนนะครับดีในเรื่องของการลงทุนก็ถือว่าสวยงาม สุดท้ายก็ไล่มาไล่ไปเรื่อยจนถึงบ้านของอังคารอังคารเนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะด้วย สิ่งใหม่ๆหรือเกี่ยวกับเรื่องของการเสี่ยงโชคความสนุกสนานความบันเทิงงั้นดาวอังคารก็เข้าเรือนสุภะแล้วดาวพฤหัสเขาเป็นเกษตรตรงนี้สวยนะครับอาทิตย์พุธศุกร์หนึ่ง หก สี่ สี่ หกเอียว <laughs> นะในตำแหน่งที่ดีนะถือว่าสวยอ่ะเนี่ยเขาเรียกว่ารูปดวงพิเศษด้วยนะครับดวงจันตรีหรือดวงพระจันทร์ครึ่งซีกเห็นไหมดาวเรียงสิบสองราศีเรียงกันเจ็ดราศีเกินครึ่ง นะครับสวยงามเป็นครึ่งวงกลมแบบนี้ถือว่าสวยและลัคนาของท่านลัคนานำพลนะก็เป็นช่วงจังหวะของดวงในการต่อสู้ช่วงชิงแข่งขันถือว่าเป็นการดี นะครับดาวประจำตัวก็อยู่ภพที่เจ็ดนะเล็งลักเป็นสามเป็นเจ็ดเป็นสิบเป็นสิบเอ็ดเนี่ยถือว่าสวย ดาวเสาร์ก็เป็นเกษตรนะครับอ่ะชุดแรกนะครับอาทิตย์พุธศุกร์ถามว่าเน้นตัวเดียวนะสำหรับสายออกกำลังกายสายวิ่งก็ดาวอาทิตย์นะเลขหนึ่ง มานำนะครับถือว่าใช้ได้อีกชุดหนึ่งก็ พฤหัสราหูแล้วก็ศุกร์ หกแปดห้า ห้าแปดหก เนี่ยถือว่าสวย นะครับถือว่าเป็นการดีแล้ว เท่าที่ผมสังเกตนะ หนึ่งมิถุนาที่ผ่านมาเขาจะเน้นไปที่เลขของท่านผู้ว่าคนใหม่ถูกไหมอ่า ผมว่า สิบหกมิถุนาเนี่ยจะกลับมานะจริงๆออกก็ไม่ชัดถูกไหมไปออกเลขรถทะเบียนรถไปออกเขาเรียกว่า ออกไม่ชัดออกไม่เต็มอ่ะถามว่าออกไหมออกนะอย่างมีแปดหนึ่งเจ็ดใช่ไหมอ่าผู้ว่าคนที่สิบเจ็ดแต่ผมว่าครั้งนี้หนึ่งเจ็ดน่าจะมาแบบชัดๆลองดูนะเพราะว่าหนึ่งมาเด่น หนึ่งมาเด่นหนึ่งมาชัดฉะนั้นหนึ่งเนี่ยจับคู่อะไรก็ได้ชุดแรกก็หนึ่งสี่หก หนึ่งหกสี่นะ แล้วก็ชุดสำรองนะชุดที่เน้นๆไว้ก็คือห้าแปดหก ห้าแปดหกนะครับถ้า หนึ่งก็สามารถจับคู่กับได้ทุกเลขนะครับโดยเฉพาะถ้าถ้าใครยังติดติดพันของ เลขเกี่ยวกับท่านผู้ว่าเนี่ยหนึ่งเจ็ดก็ถือว่าสวยหนึ่งเจ็ดก็คือตำแหน่งผู้ว่าที่มาจากการเลือกตั้งนะส่วน ที่คราวที่แล้วศูนย์สองใช่ไหมคนที่ยี่สิบน่ะยี่สิบก็คือจำนวนผู้ว่าทั้งหมดแต่ก่อนสมัยก่อนนะผู้ว่า เริ่ม สามท่านแรกเนี่ย มาจากการแต่งตั้ง สามท่านแรกมาจากการแต่งตั้งงั้น ท่านผู้ว่าชัชชาตินี่ก็น่าจะเป็นลำดับที่สิบเจ็ดที่มาจากการเลือกตั้งนะครับงั้นหนึ่งเจ็ดมีโอกาส นะครับหนึ่งสี่หก หนึ่งเจ็ดสวยงามนะครับแล้วดาวเรียงตัวกันอย่างเงี้ยผมว่าลัคนา กรกฎเนี่ยโชคดีแล้วนะดาวเรียงตัวกันอย่างนัยยะสำคัญ นะครับเนี่ยดาวศุกร์นะดาวโชคลาภก็เพน นะเพนเพราะอะไรห่างจากอาทิตย์สามราศี เห็นไหมเขาเรียงตัวกันสวยครับตามระบบสุริยะเลยใช้ได้เลย นะครับเนี่ยอังคารก็เรียงตัวสวยนะครับอาทิตย์พุธอังคารอาทิตย์พุธศุกร์แล้วก็โลกโลกแล้วอังคารอังคารแล้วพฤหัสเห็นไหม เรียงตัวกันดีพฤหัสแล้วก็เสาร์เนี่ยเขาเรียงตัวกันแบบตามหลัก หลักการ ส่งกำลังของดวงดาว แล้วเขาก็เรียงต่อติดกันถึงเจ็ดราศีแบบนี้ถือว่าสวยงาม นะครับ และลัคนาของท่านอยู่หน้าสุดเลย อย่างนี้เขาเรียกลัคนานำพลนะลัคนากรกฎสวยงามมาก เด่นในเรื่องการงานอันดับหนึ่งนะครับ เด่นในเรื่องการติดต่อเจรจาประสานงานนะครับ แต่การประสานงานเจรจาหรืออะไรเงี้ย ช่วงนี้อาจจะเหนื่อยหนักสักนิดนึง เพราะว่าดาวเสาร์พักอยู่ ดาวเสาร์คือดาวคู่ครองปัตตนิ รวมถึงความรัก ความรู้สึก ความอะไรเงี้ย บางทีอาจจะยังเรียกว่าไม่ได้แฮปปี้นัก แต่ก็ยังถือว่าไปได้ อันนี้กรณีที่กำลังเขาเรียกว่าคนที่ยังไม่มีคู่นะ คนที่มีคู่เนี่ย ก็ถือว่าสมบูรณ์ไปแล้วนะครับ ถือว่ามีความสมบูรณ์ไปแล้วนะครับ ไม่ต้องกลัว แต่ทีนี้คนที่ยังไม่มีคู่อย่างที่บอกดาวปัตตนิถอยหลังนะ พักองศา retrograde นะ retrograde ฉะนั้น จะบอกว่าดาวถอยหลังเนี่ย เดี๋ยวจะไม่เข้าใจ เพราะว่ามันเป็นความรู้ที่ สืบทอดกันมา ดาวพัก แปลความหมายง่ายๆ ถอยหลัง จริงๆดาวมันไม่ได้ถอยหลัง นะครับ เพียงแต่รอบวงโคจรอ่ะ มันมี speed ช้า speed ไว เมื่อวงโคจรไม่เท่ากัน ดาวมันก็เลยเขาเรียกว่ามาไม่ถึงตามนัด ก็เหมือนกับว่าถอยหลังอยู่อะไรอย่างเงี้ย จริงๆไม่ได้ถอยหลังนะครับ แต่ไม่ต้องกลัวครับ ลัคนาราศีกรกฎถือว่าเด่นสุดเลยนะ สิบหก มิถุนาเนี่ย เพราะรูปดวงรูปดาวเนี่ยมันได้เกณฑ์พิเศษนะ ดวงจันทร์ครึ่งซีกหรือจันตรีนั่นเองนะครับ แล้วดาวก็เรียงกันสวยด้วยนะครับ ดาวเรียงกันสวยมาก เดี๋ยวพอปลายเดือนเนี่ย โอ้โห ไม่ได้เรียงอะไรมันธรรมดา เรียงแล้วได้ตำแหน่งพิเศษนะ ตำแหน่งเกษตราธิบดีถึงห้าดวง ฉะนั้นชาวลัคนาราศีกรกฎนะ ดวงมาแล้ว เริ่มต้นดีนะ เดี๋ยวลาภะ เดี๋ยวกัมมะ เดี๋ยวสุภะ จะเป็นเกษตรทั้งหมดจะสวยงามมาก นะครับ อ่ะ สำหรับเลขที่ เขาเรียกว่า จับต้องได้นะ หนึ่งสี่หก นะ หกแปดห้า หนึ่งเจ็ด แล้วก็หนึ่งเนี่ย จับคู่ได้ทุกดาว นะ จะมา มุมไหนก็ตามนะครับ ให้ยึดหลักประมาณนี้ไว้ก็จะถือว่าค่อนข้างโอเคนะ ก็คือเลขเนี่ยมันคำนวณหากันได้ตาม การโคจรของดวงดาว ทีนี้ต้องดูดวงด้วยใช่ไหมดวงดีไม่ดี ก็ต้องบอกว่าดวงดี มีลุ้น มีโชค สามารถลุ้นได้สำหรับชาว ลัคนาราศีกรกฎ สิบหก มิถุนายนนี้ก็ขอให้ทุกท่านนะครับ ประสบผลสำเร็จคิดได้ดังใจหวังนะครับ เสี่ยงโชคเอาแต่พอทำเนาเอาสนุกสนานนะ นะอย่าไปเรียกว่าไปช่วงจังหวะเนี้ยเศรษฐกิจหรืออะไรเนี่ยกำลังจะเปลี่ยนแปลง ซึ่ง เจ็ด มิถุนายนเนี่ยนะ เจ็ด กรกฎาคมโทษที ดาว มฤตยูจะย้ายราศีซึ่งสำคัญมากนะครับสำคัญมากเดี๋ยวจะทำภาพรวมสรุปอีกทีหนึ่งนะ ฉะนั้นก็ช่วงนี้ ทำงานตั้งใจ มุ่งมั่นประสบผลสำเร็จ นะส่วนเรื่องดาวมฤตยูจะเป็นไงหลายท่านเนี่ยเป็นห่วงนะก็เดี๋ยวจะมาอธิบายในเรื่องของดาวมฤตยูให้อีกคลิปพิเศษละกันนะครับแต่ สิบหก มิถุนายนนี้ถือว่าจังหวะดีครับมีโชคมีลาภสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎขอให้ประสบผลสำเร็จ ทุกท่านครับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ